สัจธรรมชีวิต ของแต่ละดวงจิตเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าชะตาชีวิต ในคนคนหนึ่ง คำว่าเกิด แก่เจ็บกว่าจะถึงคำว่าตายเนี่ย ว่าเราต้อง ผ่านพ้นอะไรมาบ้าง เราต้องพบเจออะไรมาบ้างเราต้องสูญเสียอะไรมาบ้าง บางครั้งที่ว่ามีพบมีจาก มีรักมีพราก มีโกรธ มีหลงมันก็ ปนกันอยู่กับชีวิตเรา แต่สุดท้ายนะ ทุกอย่าง จะจากเราไปหมดเลย เหลือแค่ลมหายใจ ที่ไม่เที่ยงเท่านั้น เหลือคำว่าร่างกายที่ไม่เที่ยงเท่านั้นแล้วก็เหลือคำว่าสุขทุกข์ที่ไม่เที่ยงเท่านั้น ฉะนั้นถ้าคนมีปัญญาอบรมจิตถึงที่สุดแล้วเนี่ย จะเริ่ม ไม่ค่อยอยากจะยึดอะไรแล้วโลกใบนี้ ชีวิตนี้ร่างกายนี้จิตใจนี้แค่อยู่อย่าง มีที่พึ่ง มีพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง มีพระธรรมสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถือพระธรรมเป็นที่พึ่งเป็นสรณะสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ามีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ นอกนี้ โลกนี้ให้เราได้แค่ใช้ดื่มอาบกินและอาศัย แต่เขาไม่ให้อะไรเราติดตัวไปเลยใครจะเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่มีเหตุผลที่จะนำอะไรไปได้ นามิยามานังธนมันเวติกินจิทรัพย์สมบัติติดตามเราไปไม่ได้ นอกจากโยมทำยังไงให้เราตื่นรู้สัจธรรม แล้วก็รู้วิธีดับทุกข์เหตุของทุกข์ความดับทุกข์ออกจากทุกข์ ทำให้จิตเราไม่เศร้าหมอง นั่นแหละคือจุดประสงค์ที่พระเจ้าสอนจนถึงกับว่า เราเบื่อหน่ายในความเกิดแล้วเราก็น้อมสู่นิพพานกัน